ครับวันนี้มาอีกรอบหนึ่งวันนี้เป็นวันที่สองของมหกรรมภาพยนตร์สุรินทร์ครับ ตรงนี้เมื่อวานเป็นที่ของ จ่าเอ้ยดำรงครับดำรง วันนี้ดำรงกลับแล้วปริญญามาแทนครับ ซึ่งปริญญาเมื่อวานไม่ได้มา วันนี้ปริญญาแอบมาครับวันนี้ เมื่อวานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ปริญญาแอบมา
เมื่อวาน ครับแอบมาเมื่อวานปริญญามีงานด่วนอยู่ที่อยู่ที่ตำบลแตน
ครับ อยู่ บ้านน้องดุม ศรีวิไลครับไอ้ตำบลแตล
ครับ
ครับผม
เห็นใน เฟซบุ๊ก อยู่
ครับ
จะไปก็เลยมาทางนี้แล้ว
โอ้
ทางนี้สาวเยอะกว่า
อ๋อใช่ครับโอ้นู่นเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันครับ เยอะมากเลยที่นู่น พี่สุทินบอกโอ้โห
พูด พูดพูดอย่างนี้พี่สุทินต้องหนีแล้ว
ไปแล้วครับขับรถออกไป อ่า ไปเอาวัวเข้าคอกแล้วไปรับเมียมาด้วย
อ่าอ่าอ่าวันนี้เรื่องใหญ่ครับวันนี้เรื่องใหญ่ ผมนัดกับแกว่าวันนี้ผมจะเอายาสระผมมาให้ด้วยเอ้ยยาย้อมผม เมื่อวานตรงนี้ดำรงลงครับเมื่อวาน วันนี้ก็ปริญญาปริญญามาลง
ครับ
ได้ข่าวว่าปริญญาเนี่ยเอาตู้ใหม่มาบอกวันนี้
ครับตู้ชั้นล่างครับล่างสุด เป็นดอกของแจ็คครับยี่สิบเอ็ด
มากี่ใบ
มาข้างละสี่ครับแปดใบ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ยี่สิบเอ็ด
ครับเริ่มเริ่มขยับตัวทีละนิดครับทีละนิด
วันนี้ไฟไฟปั่นเนาะวันนี้
เนาะ ไฟไฟปั่นตัวเล็กครับ แล้วก็จะผสมกับไฟฟ้าด้วยครับ
อ๋อครับเครื่องของช้างตู้ช้างตู้ก็อยู่นี่สองวันแล้วเหรอ
ครับ เพราะครับ ครับครับช่างตู้อยู่นี่สองวัน
ครับเจอกันอยู่
ครับ
ก็ว่าวันนี้ก็เอาเครื่องใหม่มาลองนี่ด้วย
ครับ มีปริญญาคนเดียวครับปั่นไฟเล็กมาก
<laughs>
หนังน้องใหม่ครับทุกอย่างยังไม่ลงตัวครับ
อ่าแต่ แต่เราใช้ลูกผสมไปก่อน
ครับลูกผสมไปก่อน
เดี๋ยวดีเองเดี๋ยวดีเอง
ครับ
กำลังจะใหญ่ครับกำลังจะใหญ่ ผมได้ข่าวผมเห็นทางเฟซบุ๊กผมรีบมาเลย เอาไปถ่ายปริญญาก่อน
ก็เมื่อวานก็ ไอ้ลองลองให้เจ้าภาพก็ดูตอน ตอนห้าโมงไฟมันอยู่สองร้อยสิบมันเปิดมันดังเจ้าภาพพอใจ
พอ
สักพักหกโมงเข้าทุ่มหนึ่ง
เออ
คือบ้านนั้นก็เปิดแอร์บ้านนี้ก็เปิดแอร์มันก็ตกครับอยู่ร้อยเจ็ดสิบเหมือนมันจับเชิงครับ
ไฟ ตก จะต้องวิ่งไปเอาเครื่องปั่นอีก
พี่มีปั่นไฟไหมเอามาเลย
<laughs> อย่างนี้แหละเพราะแฟน เอฟ ซี ก็เข้าใจด้วยครับ <laughs> ครับ
ครับปั่นไฟมาสองสองสองทุ่มครึ่งอะครับ
เพราะว่าปริญญาไม่ได้เล็กเหมือนแต่ก่อนแล้ว <laughs> ต่อไปอาจจะใช้เครื่องปั่นอย่างเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่าไฟฟ้าไม่ไหวไม่ไม่ไหวจริงๆ
ครับ ก็ไฟก็ไฟฟ้าก็ใช้ได้ครับกับเจ้าภาพที่ไม่ซีเรียสว่า
ครับแต่ก็ตามราคาเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืมอยากได้หนัง ครับก็ตามน้ำเสี ยงครับ
ครับ
ไฟฟ้าก็เสียงอีกอย่างหนึ่งปั่นไฟก็อีกแนวหนึ่งครับ
คุยง่ายๆภาษานักนักฟังก็ว่าไม่อิ่มอ่ะฟังไม่อิ่ม
ใช่ครับไม่อิ่ม
เบสก็ไม่แน่น
ครับ
ตอนนี้ก็กางจอเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจะรอลั่น
บอกลูกน้องวันนี้เขาบอกว่าทำเป้าไม่เกินสามชั่วโมงเสร็จโอ้เสร็จของเขาอยู่สองชั่วโมงกว่า
มาหลังนี่จะเทสตอนไหน
ก็น่าจะให้อ่าอันนี้เขาเทสก่อนครับผมให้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  demo
ฝั่งนู้นจบ ฝั่งฝั่งฝั่ง demo เครื่องเสียง
ครับให้ demo เสร็จเสร็จก่อน
ก็เท่าเท่าเมื่อวานเลยเนาะ
ครับ
ประมาณสัก
เพราะวันนี้ท่านสจน่าจะให้ฉายไวมั้งครับเห็นว่าเมื่อวานร้องเรียนเรื่อง
ครับ ครับเมื่อวานได้ข่าวว่าก็ตำรวจมาอยู่
ในเมือง ครับมันเป็นในเมืองด้วย
ครับ
วันหนึ่งหนังกำแพงก็มาเปิดแต่เพลงไม่ได้ไออันนี้หนังมันก็ยังว่าเนาะครับ
ก็สามทุ่มก็ก็ปกตินะถ้าแต่ก็เนาะมัน
ยังไงก็ได้ฉาย ครับเห็นพี่จ่าโฮมแกบอกวันนี้สองทุ่มนะจะสองทุ่ม
เดี๋ยวปีหน้าไปนู่นไปอยู่ป่าทำเลเลย <laughs> ครับหาที่จัดดีๆอ่ะ
หาที่จัดดีๆนะครับ ครับ โล่งๆอันนี้มันในเมืองเนาะครับในเมืองก็ยังว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่มมาสองหน่วยครับวันนี้มีปริญญากับโพแก้วอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อมีโพแก้ว
ครับ
นี่ผมผมมาผมยังไม่ได้เดินไปนู่นเลยครับ
ผมก็ยังไม่ได้ไปผมเห็นถามแม่ค้าตรงนั้นว่าหน่วยไหนอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าไม่มีตั้งมานี้เห็นเห็นเห็นตั้งหันมานี้
ครับ ครับ
ว่าโพแก้ว
ครับ
เดี๋ยวเย็นๆกว่านี้ก็จะเดินไปให้ทั่วครับ
ครับ
ตอนนี้มาคุยกับ
ครับ
พี่แป๊ะปริญญาก่อนครับ
ครับผม
มา
นั่นไม่บ้านเขาอยู่นู่นกัน
ครับเด็กๆก็อยู่ร่มแล้ว
วันนี้รถมาน่าจะแปดคันมั้งครับ
<laughs> ครับ
พอดีถ้ารื้อถ้ารื้อเสร็จคือเอาปิกอัพ
ครับ หน่วยนี้เป็นหน่วยครอบครัวครับ
คนได้ ครับเป็นหน่วยครอบครัว
กระดาษ ผู้คุมเสียงระบบไฟนี่ก็ก็มาครอบครัวพี่สุทินอ่ะ
ครับมาเป็นครอบครัว
เดี๋ยววันนี้วันนี้เจอหน้าครับเจอหน้าผมจะเผาเลยวันนี้
ธุรกิจพี่น้องครับธุรกิจพี่น้อง
ผมจะเอาให้หนักเลยวันนี้ เออ เกิดเพชรจะรับนะ รับเอาไว้บอกก็ไม่ต้องเพชรนะ เวลากิเธอเป็นเพชรจะเตะ
เออแม่กี้จริงจังแล้วนะ
โอ้แต่คอมเมนต์เฟซคอมเมนต์ลิงก็น้องมันเฮียนตอบเด้อ นี่เมีย วันนี้ก็ลงจอสิบสิบ
สิบสี่
สิบสี่ครับ เดี๋ยวเย็นๆครับเดี๋ยวเย็นๆ ไทยลั่นเดี๋ยวผมจะมาเก็บบรรยากาศ ตู้ชุดใหม่ครับ
ครับ
ของปริญญาแล้วก็ เมื่อวานคุยกับช่างตู้ว่าจะเอาขยายมา
ครับก็รอช่างก็เอามาอีกสองแท่นครับก็จะจะไม่ใช้ไอ้ของ
มา ครับ สองแท่น
เอ็น ซี เอส ครับจะใช้เป็นของช่างตุ๊ดู
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับเย็นๆแต่ของช่างตู้เมื่อวานก็ไปฟังกับ
ครับผม
โชคชลีเอ้ยเออโชคชลีครับ
ครับช่างตุ๊แกจะมาซื้อหนึ่งเครื่องเห็นก็ขายได้กี่เครื่องแล้วครับวันนี้
ครับ
ขายได้ดีอยู่ครับ
ช่างตู้กำลังมาแรงครับ
ครับ
ผมไปถ่ายให้อยู่เมื่อวานไปถ่ายถ่ายเจอเพลงลิขสิทธิ์ผมต้องทิ้งหมดเลย จะได้ไปไปคุยกับแกในในบูธนู่นเลยนะ
<laughs> อ๋อครับ
นี่ข้างฝั่งนู้นอ่ะเขามาเปิด
โอ
<laughs> แกไม่ได้เปิดหรอกผมบอกแล้ว
้ ครับแต่มันเจลิขสิทธิ์เนาะ
ครับ ทีนี้เสียคลิปเราหมดเลย
ครับ
ครับ ประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมช่องผมครับสวัสดีครับ